สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผมบรรยากาศตอนดึกๆนะครับผม น้องๆแดนเซอร์กำลังแจกชุดกันนะครับผม เขาจะ rerun คอนเสิร์ตใส่ชุดนะครับผม วันที่ ยี่สิบห้าอย่าลืมนะพี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใส่ชุดเหรอใส่ชุดเหรอ
กำลังไม่ค่ะแจกชุดค่ะ
อ๋อแจกชุดเฉยๆอ๋อ
แจกชุดไปซ่อมค่ะ
อืม นี่นี่จะพา จะพามาดูชุดกานต์ชัยชุดใหม่นะครับ ยกยกให้ดูหน่อยลูก ยกให้ดูหน่อยนะครับผม งามบ่พี่น้องนะครับผม ชุดใหม่กานต์ชัยรอบดึกๆนะครับผมใกล้จะเสร็จแล้ว
รอบพี่ริมแล้วเด้รอบ
ฮะ
รอบพี่ริมแล้ว
เออ
เหลือแต่ไฟเนาะ
เหลือเหลือแต่ข้างอันนี้มันใช่ไหม
เหลือข้างหลังอีกครึ่งหนึ่งแต่อันเพชรอันนี้กลัวมันจะไม่พอนะเพชรกลม
อ๋อโอเค ไหน
เพชรกลมอันเล็กๆนะ เพชรกลมมันเหลืออีกห้าถุงหน่อย
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปซื้อ ใส่แต่นี่ก่อนก็ได้นี่
ใช้แต่อันใหญ่บ่
เออ
แล้วก็เน่งข้างหน้าก่อนนะครับ
ได้ใช่ใช่เล่นข้างหน้าก่อน ขอดูอีกหน่อยนึงสิ โอ้สวยงามมากครับผม
เหลื่อมยาบๆอยู่พี่น้อง
โอ้ยเหลือมันเหลือหนึ่งนะ
เมียนอันเม็ดน้อย
เออ มันเลยโอเคเลย เออเอาโอเค thank you ชุดใหม่มาชมชุดใหม่ตอนดึกๆนะครับขอบคุณน้องที่ตัดที่เย็บให้ บรรยากาศรอบดึกๆนะครับผม
อันไหนอ่ะ
เอา สวัสดีแม่บ้าน เป็นยังไงแม่บ้าน มามาซ้อมออกกำลังกายเหรอ
สบายมากค่ะ ค่ะ มาออกกำลังกายลดหุ่นค่ะ
ซ้อมเล่นหรือซ้อมจริง
ซ้อมจริงค่ะ
ซ้อมจริง
ขึ้นจริงค่ะ
เล่นจริงแสดงจริง
แต่งจริงค่ะ
ไม่มี stand-in
ไม่มี
เออไม่มี stand-in
ไม่มีอันนี้ค่ะ ไม่มีคิว
ไม่มีแบบว่าเรียกไป
ใช่ค่ะ
ก็มาทำกับข้าวไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็พร้อมเดี๋ยวก็พร้อม
ผู้ชายผู้ชายลูก
อ่ะขอบคุณน้องก๊อฟนะครับผม
ผู้ชายฟังนะคะใครที่ได้ชุดโชว์วงไปแล้วที่มีผู้ตัดออกเลยค่ะตัดออกตอนนี้เลยมาใส่ถุงเลย ผู้เอ๋ผู้เอ๋เคลียร์ให้หน่อยนะตัดออกเลยผู้มากตัดออกเลย
สวัสดีค่ะ
ตัดผู้ออก
สู้
พี่น้อง
เลยค่ะ
เขาเด้อสู้เขาเด้อ
ตัดออกเลยใครไม่อยากตัดก็ไปเลือกเอาตัวใหม่ที่ไม่มีผู้
สู้อยู่จ้ามาเอาสูทค่ะพี่น้องได้เต้นเป็นหางเชียงเลยนี่
ไป
สู้เด้อเต้นงามอยู่เต้นงามอยู่เห็นเต้นอยู่
<chuckles> เพิ่นให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดค่ะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้เฮ็ดได้
เออ อืมสู้สู้สู้เอาเป็นกำลังใจให้พระเอกอยู่ไสพระเอกต้นใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ ว่ามันอยู่ข้างหน้าบ่พ่อ
แม่สำ เป็นจั่งใดแม่ใหญ่สำ
จ้า
ใส่ได้บ่ล่ะชุด
จังหวะ
โอ๊ย ไปนั่งนำเพื่อน
จะเบิ่งดูนี่
นี่ไอ้พล
โอ๊ย
นี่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 
นิพนธ์พูนทรัพย์ อันนี้ อันนี้บักนนท์
เออเออเออแต่ไอ้
เอาเอ่อ
ย้อนจำได้อยู่
อันนี้บักนนท์อันนี้พี่ยุ
นิพนธ์
อัน
โอ้
พูน
นี้จาน
ยที่ตัวนะ
ทรัพย์
พวงบ่บ่จานพวง
พี่ยูเนาะ
เดี๋ยว ๆ
หรอเอ้ย
นิ
จานอ้วง
ไม่ใช่
นิพนธ์ พูนทรัพย์ เลา เลาบ่แม่นเลาอีนี่เออเลาเสียแล้วหว่างปีกายนี่เดะเนาะ
ตายแล้วแล้วตายแล้ว
อ้วนโอ้ค่อยๆก่อน
นิพนธ์ พูนทรัพย์ เลาเสียหว่างปีกายปีก่อนนี่เดะ
ตายแล้ว อันนี้ไอ้เสิร์ช
แต่เสิร์ชนะ
อันนี้เยพัด
เออ
อันนี้บุญรอดยอดสดิ้งจำได้ปะ
ยายบุญรอดบ่
ยายบุญรอดก็ตายแล้ว
ตายแล้ว
อ้าว
แม่น ยายบุญรอดก็ตายแล้ว
อันนี้มันยั่งบ่
เดี๋ยว ๆ ที่คุยกันนี่จุ่มเดียวกัน
อันนี้ผู้ใดก่อนนี่
อันนี้ไอ้เสิร์ชแหม
บ่เดี๋ยวนี้
ตาเสิร์ชโอ้เอ้ยตาเสิร์ชตัวสูงๆอ่ะเออเออเออเข้าไปพ่อเธอนึงอยู่พัทยา
ไอ้ไอ้เสิร์ชเออไอ้เสิร์ช เดี๋ยวนี้อู้อยู่พัทยาสักไล่เต็มเลยเออ
หาเงินนั่น เออหาเงินนั่นทั้งนั้น
ผู้เฒ่า
เห็นอยู่
ฝรั่ง
ผู้เฒ่าเพิ่นคุยกันครับพี่น้อง
โอ้ยมันแม่นเถ่าดอกมันเถ่ามัน
เออ
นี่
กันเถ่ามันประเดี๋ยวมา
เออ
อันนี้มันไผใหญ่
เต้นดอก
เออ
เฮ้ย
อันนี้เยผิวบ่เยพ่อนผิวบ่มีมีไอ้แว่นบ่
เออแมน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 เมียซะแว่น
นี่เอ้ยแมนแมน อันนี้มันไผวะ
เมียไอ้แว่น
เออ ๆ ๆ
แว่นเจ้าสู่
นั่น <chuckles>
ว้ายอันนี้หนูเนี่ยนี่เอ้ย
แต่
ไส
นี่สุดสีชมพูดิ
ตั้งแต่ปีใดน่ะ
เออเบิ่งดู
อุ้ยตาอายุสิบหกปี
ว่าน่ะ
ไหน ไส ๆ อั่น พี่ติ๋มเจ้า
นี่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 
อันนี้หนู
มันเป็นมัว ๆ เนาะ บ่เห็นเนาะ
มันมั่ว มัน
เออ มันหัวมัว
ภาพมันก็มั่วแม่อ้าย
หาแต่กี้เนาะบ่ได้มาน่ะเนาะ
อืมภาพ
จักปีแล้วนี่ภาพนี่
ลำเพิ่นเนาะ
สามห้วย
โว้ยมันหลายปีอยู่เลย
ตอนนั้นอายุสิบหก ตอนนี้อายุสี่สิบแปด
ไล่เบิ่งตอนหลัง
มันห่างกันจักปี
เออ อันนี้เมียไอ้แว่นเนี่ย
สามสิบสองปี เอ๊ย
ใช่ไหม
สามสิบสอง ปี
สามสิบสองปี
ก็ยังว่าบ่พอกันตั้งแต่คนละมา
รูปท่านี่สามสิบสอง
โอ๊ย อย่าว่า
ค่อยได้มาพ้อกับเรานี่
เอากันบ่บ่พอกันหาว่าพอนี่ก็ยังว่าสามสิบกว่า
มาพ้อกันกะนี่
เราเรา
ปี
เดี๋ยว ๆ
ยี่สิบ
ผู้ใดจื่อกันได้ก่อ ผู้ใดจื่อกันได้ก่อน
ฮะ
ย่างมามัดดีเฮาก็
อันนี้ครับใครครับข้าเห็นน้องแต่ว่าบ่กล้าทาย
มันก็ทักทายคับค่ายคับค่าเห็นแวบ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 บ่ทัก
แต่ว่ารู้ว่าเลาเป็นหมอลำอยู่
ก็เลยมาไล่
ฮู้
เออ
ฮู้อยู่
ก็เลยมาไล่มาเจ้าอยู่เคยอยู่คณะใดเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งหน้า
เออ
เดี๋ยวมาไล่
เพราะไล่ไล่ไปพ้นสาวซ้อนแสงซองแสงแล้วก็สายันแมันบ่
เออ
สายันแล้วก็คณะใดอีกสิริพร
สีพร
เดี๋ยว ๆ ๆ ได้ไปอยู่ฮอดวงสายัณห์พู้นบ่
ไปจ้ะ
สายันก็ไป
เจ้าก็ไปบ่
เจ้าอย่าเบิ่งรูปในข่อยถ่าย
บ่บ่อ่าอ่า ข้อยบ่ได้ไป
เล่น
ป๊า
อยู่
พอแล้วบอกว่าพัฒนา
ดสายัณห์
เจ็ดสีคอนเสิร์ตน่ะนะ
กิจคอนเสิร์ตก็เอี้ยซ้ำนั่นแล้ว
เออ
<laughs> ก็มาถามว่าคณะได้อีกพัฒนกิจอินคอนเสิร์ตเอ้ยซ้ำบ่เสด็จว่าก็ดีใจตัวเนาะ
เออ แต่ ตอน ตอนที่ถ่ายน่ะ แม่ แม่ติ๋มบ่ทันรู้เดะว่า ว่าเป็นแม่สำ แม่สำ
บ่
บ่ก็อยากสืบทาย
อยากมาสัมมา
เออ
นำหมู่มีแต่คนบอกว่า
สัมภาษณ์
มีผู้หนึ่ง
อันมีแต่ F เอฟ ซี บอกว่า
แต่ว่าแต่ว่าเขา ใน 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 ในยูทูบเขาบอกว่าแม่สำ แม่สำอยู่เดะ
แม่น
จ้า
เออ แต่ว่าก็
แม่น
ก็ ก็บ่รู้
แต่ก็บ่รู้
บ่คิดว่าสิเป็นเลา
บ่บ่คิดว่าสิเป็นเลา
อ๋อ
ก็เลยมาสืบทาวหาเลาว่าสิถ่ายเอาคือหมู่อั่นคือ
เออ
เอฟ ซี เพิ่นบอกมา
เออ ๆ ไปถ่ายยายสำแหน่เขาว่าแม่
ไปถ่ายอืมเลาเลา
จ้า
สำแหน่เขาว่า
เลาเป็นอั่นหางเครื่องที่เฒ่าที่สุดห้าสิบสองปีว่าซั้น
พ่อใหญ่ บอสโจ บอสโจเลาพาว่า
เออ
ข้อยล่ะไปพ้อเลามื้อคนแรกเลย
ไอ้คนแรกน่ะไปสัมภาษณ์เราอยู่ในห้องดีนะเรายังอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
คนแรกเลยข้อย ข้อย คิดจั่งใดบ่รู้มื้อนั้นข้อยขึ้นไปเทิงห้องตองอู
มามาลงลงมาซื้ออันนั่น
ป๊า ดรูปมันแต่โดนอันนี้พี่ยุ
บัดนี้
หลายปีเก็บ
ก็ตายแล้ว
เออ
ไว้เด้อพี่ยูตายแล้ว
อันนี้
เออ
จำได้เบิดน่ะนี่นำกันนั่นน่ะเห็นบ่น่ะ
ไอ้นนท์
บัดนี้ข้อย ข้อยย่างขึ้นไปเทิงแม่ติ๋ม
ยายรอดจ๊ะ
ไปเห็นเพิ่นย่างขึ้นมา แม่ ข้อยนึกว่าแม่ไอ้โรส
เออ ๆ ๆ
ไอ้โรสกับ แม่แม่ว่าซั้น แม่ เอ้า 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 แม่บ่ เพิ่นมาเต้นพะนะ
เลานั่งอยู่โต๊ะหั้นล่ะ
เพิ่นมาเต้นพะนะ เอ้า มาเต้นจั่งใด อั่น ก็เลยถามว่าอยู่ ก็เลย ข้อยก็ลงเฟซ ข้อยลง YouTube
นั่งอั่นอยู่โต๊ะคนเดียวเนาะ
คนก็แตกบึ้มบึ้มบึ้มเข้ามา
เออ
เออ
ๆ ๆ ๆ ๆ
คน ป๊าด คนเบิ่งหลายหมื่นแล้วเดะ หลังจากนั้นคนก็
เพิ่นเนี่ยคนแรกไปอะ
คนก็ไปหายายสำแหน่ ไปหายายสำแหน่ว่านะ บอสโจก็มาเลย
ป๊าด ไอ้เสิร์ช เอื้อยผัด
เออ
ไอ้นิพนธ์ พูนทรัพย์ พี่ยุก็ตายแล้ว
อยู่ตาย
อืม
อันนี้จารย์พ่วงบ่บ่ บ่แม่นแม่นอยู่บ่
จานพ่วง อาจารย์พ่วงละมั้งอะนะ
แม่นอยู่บ่
จานพ่วงละนะ
อันแต่กี้ใส่เสื้อขาวเนกไทเขียวเนาะ
เล่นเล่นเออเออเออเล่นออร์แกนนะ
ป๊าด
อันรู้จักอั่น
มือมือคีย์บอร์ดน่ะแม่นบ่
บ่บ่ บ่ บ่จารย์พ่วงเลาตี
ป๊า ด
จานพ่วงตีกลองบ่เออเออแม่น
กลอง อือจารย์พ่วงตี
ตั้งแต่เป็น
แต่จานอัน
กลอง
ตั้งแต่เป็นสาวแวงเลยแม่นบ่
จานพ่วงจานพ่วง
ตั้งแต่เป็น
จ้าจะเป็น
บ่ทัน
แม่น
สาวท่านพุ่นละ
จักหยังเลยแม่นบ่นี่
บ่รู้จักหยังเลย
จากนั้นเต้นลงได้ก็ไปเต้นกันนั่นต่อ
ตอนนั้น ตอนนั้นแม่ติ๋มจักปี
ติ๋มได้สิบ
ตอน ตอนนั้นอายุสิบหก
หกปีสิบเจ็ด
สิบหกอั่น
ยายสามยี่สิบ
พี่สำก็
ยี่สิบนี่แหละ
ห่างกันสี่ปีเนาะ
ห่างกันสี่ปี
จ้าห่างกันสิบปี
อ๋อเจ้าก็ยี่สิบ
ยายสามยี่สิบ เลาเป็นน้องนางเอกเดะ
ไป เป็นน้องอีควร
เออแต่แต่แต่กี้เจ้าก็รำบ่
ลำบ่ใครได้ลำดอกนำมีแต่เต้นนี่ล่ะ
เต้ยเต้ยจั่งซี้นะ
อัน
จ้า
อัน อัน ส่วนมากเลาสิเต้น
สิเต้น
แต่ว่า
แม่ติ๋มเจ้า เจ้าไปรำรึไปเต้น
ทั้งเต้นทั้งร้องทั้งรำนี่ไอ้ติ๋มน่ะ
เทิงรำเทิงเต้นเทิงร้องเทิงรำ
อ๋อแสดง
กับพี่ควรเนี่ยพี่ควรเป็นนางเอก
วงแรกเลยบ่ วงแรกเลยบ่
พัฒนากิจคอนเสิร์ตเป็น เป็นวง เป็น เป็น เป็นวงที่ ที่สาม
วงแรกบ่ที่สามบ่
วงแรกพวงประกาศ แจ่มนภา เพชรพลาญชัย น้องของพิมพ์ใจ เพชรพลาญชัย อายุสิบสองปี อีแม่พาไป
ป๊าด แสดงว่าเจ้านี่บ่ธรรมดาเนาะ
แม่น อีแม่พาไปมักแต่น้อย
สายหมอลำ แต่แสดงว่าเลือดเลามีแต่หมอลำ
แม่น
สายเลือด
เลือดเจ้า
พ่อ
หมอลำ
มีแต่หมอลำ
กับแม่ พ่อกับแม่ก็เป็นหมอลำเดะ
ยายอยู่บ้านนี่บ่
แม่นจ้ะแม่ก็เป็นนางเอก
อ๋อ ซำพอเลา
พ่อก็เป็นพระเอก อีหลีเลย เป็นเลือดศิลปินจริง
ไอ้ควรน่ะไปลำ ควรเป็นนางเอกตลอดเนาะไอ้ควรเนาะ
แสดงว่าหากิน
ๆ แม่น
พี่สาวเป็นนางเอกตลอด
นำหมอลำมาจน
แม่นจ้ะ
ไอ้ควร
เท่าทุกมื้อเนาะ หากินนำหมอลำ ป๊าด
นำหมอลำนี่สามสิบกว่าปียังมาพ้อกันเห็นมารูปยังจำกันได้อยู่นี่
อั่น คณะแรกคณะแรก
เจ้า เจ้าจื่อเลาได้อยู่แม่นบ่
คลับคล้ายคลับคลาแต่บ่กล้าถามเทื่อ
ทางนี้ถามก่อน
ทางนี้ย่างมาสิมามาสิมาสิมาสัมภาษณ์
ย่างมาสิมาสัมภาษณ์ไปเปิด
เออ
นี่ล่ะ
หัวคลิปอยู่หั้น
เปิดอยู่หั่นล่ะ
เออ ๆย่างบึบ ๆ ๆ
เปิดหัวคลิปอยู่หั้น
ก็ย่างมาเพิ่นมาหวัดดีบัดนี้หวัดดี
เออ
แม่ติ๋มสิพาไปเบิ่ง
เอื้อยว่าซั่นหวัดดีพี่ว่าซั่น
เออ
อั่น เพิ่นว่าหางเครื่องมาใหม่
ฮะเฒ่าที่สุดในโลก
เอฟ ซี บอกว่าให้ไปถ่ายเอาแม่สามแหน่
เออ
แม่ติ๋มสิไปเบิ่งว่ายายสามเลาเป็นผู้จั่งใด
ฮึ <laughs> มาหวัดดีว่าซั่นว่าพี่อยู่
เออ
พี่พี่อยู่วงใดมาแด่ว่าซั่นไล่ฟังดูว่าซั่นว่าก็ไล่ไปไล่ไปเพิ่น
อืม เออ
ก็พะก็เออตั้งแต่กี้สมัยแต่กี้ก็ไปอยู่นำพัฒนกิจแม่นเอ้ยสามบ่ซั้นเดะเพิ่นว่าก็ได้โอ๊ยไอ้ติ๋มตัวนี้ว่าซั่นว่า
เออเยอะ เออ เออ
ร้องไห้ใส่กัน
ฮ้องไห้ซะกันตั่วเนาะ ก็ว่าแม่นโอ๊ยบ่เคยว่าพ้อ
เอ้ยคันบ่ยืนก็บ่ได้พ้อกันเดะเนาะ
โอ้จัก
แม่นแม่น
อืมคันบ่ยืน
โอ๊ยสามสิบกว่าปี
เป็นโลกกลมอีหลี
ป๊า
โลกกลมโลกกลม
ดสามสิบกว่าปี
แต่ว่าเอื้อยเลาก็บ่มีไผเพราะว่า อั่น
มานั่งอยู่นี่ผู้เดียว
แฟนก็แยกทางกันเนาะ แล้วก็
แยกทางกัน
เลี้ยงลูกจนใหญ่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ชีวิตคู่มันก็บ่ได้
อืมแม่น
แม่น
ราบรื่นเสมอไปเนาะ
อยู่
โอ้ลูกชายเลาบักหล่อเลย
ก็ ข้อยเห็นนำลูกอยู่
อืม ลูกชายเลาหล่อหล่อ
ข้อยเห็นข้อยเห็นเลาถ่ายคู่กันกับลูกอยู่ข้อยเข้าไปเบิ่งเฟซเลาเดะ
หา
ข้อยเข้าไปเบิ่งเฟซเลาอยู่
ลูกชายหล่อ
<laughs>
อืมใช่เหรอ
พวมสิออกทหารแล้ว
ดิเฮ็ดงานอยู่ไสซุมื้อนี้
ไปทหาร
เป็นทหาร
อ๋อร้องเพลงเป็นบ่
พวมสิออกว่าซั้น
ลูกชายหวะ
เออ
จั่งว่าเด้อแต่สิบ่นั่นอยู่หวะ
เอามาเป็นนักร้องเนาะ
ผู้หล่อบักคักผู้หล่อ
มาเต้นหยังเต้นเป็นบ่มันมักบ่ทางนี้
มักอยู่มักอยู่
ส่ำว่าแม่ติ๋มส่ำว่าแม่มาเปิดทางให้เนาะ
คันแม่น
แม่น
คันมัก
ลูกชายมานำนี่ก็โอ๊ยมันดึงมานำผู้สาวนี่
โอ๊ย ป๊าดมาออก
บอกว่า
มาออกช่องข้อยเทื่อเดียวตอนนั้น
<laughs>
รับรอง เอฟ ซี
มันหนาวเพิ่นไปสัมภาษณ์เราดีเราอาบน้ำแต่เช้า
คันออกทหารก็ยามไลฟ์สดก็เอามานำแหน่เป็นหยังเอื้อย
เออ
จั่งว่านี่ล่ะ
เออ
ยามออกแมวล่าเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ยามออกแมวล่า
สิได้สิโทรอั่นสิมา
โอ๊ยมามาออกช่องข้อยนี่รับรองว่า เอฟ ซี มาหา
ตึม
มื้อแรกเจ้าเปิดไป
อีหลีช่องเลาดัง
เออ
พอดีเจ้ามาอั่นสัมภาษณ์อยู่ห้องเนาะ
แม่นๆ
เจ้าเปิดออกไปบัดนี้พอดีข้อยข้อยก็บัดนี้ไผน้อมาให้เปิดให้เบิ่งข้อยก็มาเคลียร์มาเบิ่งเพิ่นของเจ้าออกไปเรียบร้อยเพิ่นปล่อยคลิปไปแล้วว่าซั้น
เออ เออ เออปล่อยคลิปในยูทูบ
ข้อยมาเบิ่งว่าป๊าดว่าซั้นเพิ่นไปปล่อยอีหลีหวาว่าซั้นเราว่าน่ะ
อ้าวก็ปล่อยแหล้วเนาะ
เจ้าท่าเบิ่งเด้อว่าซั้นบอกเราน่ะ
บ่ได้ตั้งใจสิไปถ่ายเลาเดะ
เจ้าไปถ่ายมื้อแรกคนเข้าเบิ่งเท่าใด
อุ๊ยหลายหมื่น
ป๊า
หลายหมื่น
ด
ข้อยบ่คิดว่าสิได้ไปถ่ายเลา
เขาไปสัมภาษณ์เรา เพิ่นขึ้นไปเล่นซื่อซื่อเดะ
ข้อย ข้อยคิดจั่งใดมื้อนั้นข้อยไปโอ๊ะไปเล่นบ้านแดนเซอร์ก่อน
เออ ๆ ๆ ๆ
เออ
ถ่ายถ่ายไปได้ยินแต่เสียงอีห่าตองอูอยู่เทิง เลยย่างย่างไปฮะจ้าๆๆเอาเอาพี่น้องครับหลังจากสัมภาษณ์แล้วเมื่อกี้ก็เอิ้นขึ้นฉากลำอ้าวสวัสดียายเจิด
อีกแล้ว
สวัสดียายเจิดเอ้าพ้อกันคลิปหน้ายายสำเมื่อกี้ขึ้นไปล่ำมานะครับผม
จ้า จ้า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 
พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย มันหมานเฮงๆรวยๆรวยๆรวยๆจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณครับสู้เด้อสู้เด้อสู้มื้อนี้บ่หนาวมื้อนี้บ่หนาวปานใดเนาะมื้อนี้บ่
จ้าสา ธุ จ้า
ถอดเสียแล้วค่ะได้เรียกสั้นหนึ่ง
หนาวปานใด บ่หนาวปานใด